สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยหนังแอนิเมชันของดิสนีย์เรื่องรายากับมังกรตัวสุดท้าย ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน จะสนุกแค่ไหนพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เมื่ออดีตกาลนครคูมันตาสถานที่ที่เผ่าต่างๆ มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มนุษย์และมังกรอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จนกระทั่งดรูมปรากฏตัว ยิ่งมันฆ่าชีวิตมันก็ยิ่งแพร่พันธุ์ใครก็ตามที่โดนมันจะกลายเป็นหิน เหล่ามังกรจึงพร้อมใจกันต่อสู้ แต่ก็สู้พลังของมันไม่ไหว จนกระทั่งซีซูพญามังกรตัวสุดท้ายได้ผนึกพลังทั้งหมดไว้ในมณีมังกร และได้ทำลายพวกดรูมจนหมด สิ่งมีชีวิตก็ฟื้นคืนกลับมายกเว้นมังกร ซีซูหายสาบสูญไป สิ่งเดียวที่เหลือไว้ของเขาคือมณีมังกร มันถูกเก็บไว้ในเมืองหัวใจ การจากไปของมังกรทำให้นครคูมันตราแตกแยกเป็นห้าเผ่า ตั้งชื่อตามอวัยวะของมังกร ได้แก่ เผ่าหาง เผ่ากรงเล็บ เผ่าสันหลัง เผ่าเขี้ยว และเผ่าหัวใจ 500 ปีต่อมาหัวหน้าเผ่าเบนจาคิดที่จะรวบรวมเผ่าต่างๆ เพื่อสร้างนครคูมันตราขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเขาอยากให้คนรุ่นหลังมีชีวิตที่สงบสุข ไร้ซึ่งสงคราม เขาจึงเชิญเผ่าต่างๆ มาเพื่อเจรจา ด้านนางเอก เธอพยายามจะบุกเข้าห้องลับที่เก็บมณีมังกร ในห้องลับมีกับดักมากมาย แต่เธอก็สามารถผ่านมันมาได้ โดยมีเจ้าตุ๊กตุ๊กคอยให้ความช่วยเหลือ เข้ามาในห้องได้ นางเอกก็เอะใจว่า มันไม่น่าจะง่ายขนาดนี้ แต่แล้วก็เป็นไปตามคาด จู่ๆก็มีชายปิดบังใบหน้าเข้ามา แล้วบอกกับเธอว่า อย่าหวังจะได้เข้าใกล้มณีมังกรแม้แต่ก้าวเดียว ทั้งคู่ก็พยายามต่อสู้กันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งนางเอกเสียท่าชายคนนั้นถอดหน้ากากออกมาปรากฏว่าเป็นพ่อของเธอ กติกาในการประลองครั้งนี้คือ นางเอกต้องเข้าใกล้มณีมังกรให้ได้อย่างน้อยหนึ่งก้าว และนางเอกก็สามารถแตะแผ่นหินสุดท้ายได้พอดี พ่อของเธอจึงยอมรับในตัวเธอ ให้เป็นผู้พิทักษ์มณีมังกรอย่างเต็มตัว แล้ววันที่เผ่าต่างๆ มารวมตัวกันก็มาถึง บรรยากาศเต็มไปด้วยความเครียด หัวหน้าเผ่าต่างๆ ไม่ยอมรับความคิดที่จะรวมเป็นหนึ่ง พวกเขาคิดว่าที่เผ่าหัวใจเจริญรุ่งเรืองและมีทรัพยากรสมบูรณ์อย่างทุกวันนี้ เพราะได้ครอบครองมณีมังกรไว้ ในระหว่างที่ทุกคนกำลังคร่ำเครียด และเถียงกันอยู่ นางเอกก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ มานาริ เธอเป็นคนเผ่าเขี้ยว นางเอกกับนามาริก็สนิทกันเร็วมาก เพราะพวกเธอชื่นชอบในตำนานของมังกรเหมือนกัน นามาริให้นางเอกดูตำราโบราณที่บอกเล่าเรื่องราวของซีซู หลังจากที่ซีซูกำจัดพวกดรูม ท่านก็ได้หลับไหลไปตามกระแสน้ำของคูมันตรา ถ้าเราตามกระแสน้ำไป เราก็อาจจะเจอซีซูและปลุกท่านคืนชีพอีกครั้ง และได้มอบจี้สัญลักษณ์มังกรให้กับนางเอก ด้วยความเชื่อใจนางเอกจึงพาเธอไปยังห้องลับที่เก็บมณีมังกร พอมาถึงนามาริก็ส่งสัญญาณให้กับสายลับของเผ่าเขี้ยว รู้ตำแหน่งของมณีมังกร เธอรู้สึกผิดหวังในตัวของนามาริมาก เพราะเธอไม่คิดว่านามาริจะทำกับเธอแบบนี้ นามาริบอกว่าถ้าโลกใบนี้มีแต่ความสงบสุข เราก็คงเป็นเพื่อนกันได้ นางเอกต่อสู้เพื่อปกป้องมณีมังกรอย่างเต็มที่ รวมถึงเจ้าตุ๊กตุ๊กสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของนางเอก พอทุกคนเห็นสัญญาณที่นามาริส่งให้ ทุกเผ่าก็พากันมา ทุกเผ่าเข้าไปแย่งชิงมณีมังกร พ่อของนางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมเผ่าต่างๆ แต่ก็ไม่ได้ผล ทุกเผ่าพากันยื้อยุดฉุดกระชากมณีมังกรจนทำให้มันแตกเป็น5ส่วน มณีมังกรแตกมันก็ได้ปลดปล่อยรูมออกมา มันออกมาได้มันก็จัดการกับมนุษย์ทันที พอมันได้คร่าชีวิตมันก็แบ่งตัวออกและไล่ล่าอย่างไม่ปราณี และขยายจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ พ่อของนางเอกจึงหยิบเอาชิ้นส่วนของมณีมังกรเพื่อขับไล่มัน พอทุกคนเห็นว่ามณีมังกรยังใช้งานได้ จึงเข้าไปแย่งชิ้นส่วนที่เหลือแล้วหนีไป พ่อของนางเอกเห็นว่าดรูมกลัวน้ำเลยบอกให้ทุกคนหนีไปที่สะพาน ดรูมก็ไล่ล่าอย่างรวดเร็วเหมือนไฟลามทุ่ง พ่อของนางเอกได้รับบาดเจ็บหนีไปต่อไม่ไหว เลยมอบมณีมังกรให้กับนางเอกและบอกว่าอย่าหมดหวังในตัวผู้คน แล้วโยนนางเอกลงน้ำ นางเอกเห็นพ่อกลายเป็นหินต่อหน้าต่อตา ใจสลายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ 6 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก นางเอกพร้อมกับเจ้าตุ๊กตุ๊กที่ตอนนี้ตัวไม่เล็กอีกแล้ว ออกตามหามังกรตัวสุดท้ายในตำนานจนมาถึงแม่น้ำสายสุดท้ายของภูมันตรา นางเอกอธิษฐานด้วยความหวังเพื่อที่จะปลุกมังกร แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น มังกรตัวสุดท้ายปรากฏตัวอย่างเลิ่กลั่ก ชนนางเอกจนล้มกลิ้งไปกับฝุ่น มังกรถามว่าเธอเป็นมนุษย์ เธอไม่ได้กลายเป็นหิน เย้ ฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันไม่ได้ทำมันพัง แต่ตอนนี้ฉันหิวมาก เพราะมัวแต่ช่วยโลกเลยไม่ได้กินข้าวเช้า เธอมีอะไรให้ฉันกินไหม แล้วเข้าไปรื้อหาของกินในกระเป๋าของนางเอก แล้วหยิบอาหารแห้งของนางเอกขึ้นมากิน รสชาติของมันแย่มากจนเขาเก็บอาการไม่อยู่ แล้วถามว่าอาหารเลิศรสจนน่าตกใจนี่คืออะไร นางเอกบอกว่ามันคือขนุนตากแห้งที่เธอทำเองกับมือ ซีซูเลยแซวว่าเชฟทำแต่ลืมชิมใช่ไหม ดูเหมือนว่าซีซูจะเพิ่งตื่นจากการหลับไหลไปนานกว่า500 ปี นางเอกเล่าเรื่องทุกอย่างให้เขาฟัง พอบอกว่ามณีมังกรแตกไปแล้ว เท่านั้นแหละ ซีซูก็ถึงกับสติแตก เพราะเขาไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ใหม่ นางเอกพยายามปลอบใจว่ายังดีที่ฉันเก็บชิ้นส่วนชิ้นใหญ่ของมณีมังกรมาได้1ชิ้น ซีซูที่สติแตกก็พูดกับนางเอกว่า ถ้าเธอทำลูกหมาหาย แล้วบอกว่าฉันเก็บชิ้นส่วนชิ้นใหญ่ของมันมาได้ มันจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นหรอ แต่แล้วพอซีซูได้จับชิ้นส่วนของมณีมังกรร่างกายของเขาก็เปล่งแสง เขาบอกว่ามันคือพลังของน้องสาวเขา มังกรทุกตัวจะมีพลังที่แตกต่างกัน เขานั้นเชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำ นางเอกปิ๊งไอเดียว่าจะรวบรวมมณีมังกรที่เหลือแล้วประกอบมันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ซีซูกำจัดรูมอีกครั้ง แล้วพาทุกคนกลับมา นางเอกอธิบายกับซีซูว่า พอมณีมังกรแตกเจ้าเมืองของแต่ละเผ่าก็แย่งชิ้นส่วนของมณีมังกรไป รวมถึงเผ่าหางที่ตอนนี้นางเอกกับซีซูอยู่ด้วย พวกเขาจึงเริ่มภารกิจตามหามณีมังกรทันที แล้วทั้งสองก็มาถึงหน้าถ้ำที่หัวหน้าเผ่าหางซ่อนอยู่ นางเอกกับซีซูก็หลบกับดักของเผ่าหางเข้ามาอย่างพลิ้วไหว ซีซูมังกรมารยาทงามก็นึกขึ้นมาได้ว่า ลืมเอาของขวัญมาให้เจ้าเมืองเพื่อแสดงถึงความไว้ใจ นางเอกบอกว่าไม่จำเป็น พอเข้ามาได้ก็เห็นหัวหน้าเผ่าที่เหลือแต่กระดูก เพราะกับดักของเผ่าหางก็เปรียบเสมือนกรงที่ขังตัวเอง นางเอกจึงเข้าไปเอามาได้อย่างง่ายดายแล้วยื่นให้กับซีซู พอซีซูได้จับมันพลังของมณีก็ทำให้เขาแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ ซีซูดีใจมากและตื่นเต้นกับร่างมนุษย์ของตัวเอง นางเอกบอกว่ารายนี้มันง่าย แต่ที่เหลือมันจะยากขึ้น เพราะพวกเขาไม่ใช่คนดี พูดยังไม่ทันขาดคำ นามาริที่ตามล่านางเอกก็โผล่เข้ามา นางเอกใช้กับดักของเผ่าหางหนีออกไปได้ พวกนามาริก็ตามมาติดๆ จากนั้นนางเอกจึงกระโดดลงน้ำขึ้นไปบนเรือที่จอดอยู่ บุญเจ้าของเรือวัยเด็กก็ต้อนรับแบบดีสุดๆ นางเอกจึงรีบจ่ายเงินเขาเพื่อให้เขาออกเรือแบบเร่งด่วน พอบุญเห็นว่ามีทหารตามล่านางเอกก็ขอขึ้นราคาทันที ซีซูเห็นว่าไม่ได้การจึงกระโดดลงน้ำและแปลงร่างเป็นมังกร ขับเคลื่อนเรือออกไป นามาริจึงตัดสินใจกลับไปรายงานกับหัวหน้าเผ่าแม่ของเขา เพื่อขอกำลังไล่ล่านางเอก หลังจากที่หนีพวกนามาริมาได้ ซีซูก็ว่ายน้ำเล่นอย่างสบายใจ นางเอกขอให้เขาขึ้นมาจากน้ำและแปลงร่างเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้บุญตกใจ ระหว่างทางบุญก็บริการเสิร์ฟอาหารอย่างเต็มที่ นางเอกก็ไม่กล้ากินเพราะเธอไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น และห้ามไม่ให้ซีซูกินด้วย เพราะกลัวว่าจะมียาพิษ บุญก็บอกว่าเขาจะวางยาพิษไปทำไม เผลอแป๊บเดียวซีซูก็กินจนหมด แล้วบอกกับนางเอกว่า ในอาหารไม่มียาพิษแน่นอน แล้วก็มาถึงเมืองกรงเล็บ บุญก็ขอตามมาด้วย นางเอกบอกให้ซีซูกับบุญรออยู่ที่เรือ แล้วนางเอกกับตุ๊กตุ๊กก็เข้าไปในเมือง เจอกับเด็กน้อยที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ในซอยเปลี่ยว นางเอกเข้าไปอุ้ม และระหว่างที่นางเอกเผลอ พวกแก๊งลิงแสบก็เข้ามาล้วงเอามณีมังกรไป นางเอกหันมาพอดี จากเด็กน้อยน่ารัก ก็กลายเป็นเด็กนรก จัดการกับนางเอกจนล้มลงและหนีไปกับแก๊งลิงแสบ นางเอกไล่ตามเด็กน้อยจนจนมุมแล้วเอามณีคืน นางเอกไม่ติดใจเอาความเพราะเดาได้ว่าเด็กน้อยคงเสียพ่อกับแม่ไปแล้ว ถึงได้อยู่กับแก๊งลิงแบบนี้ นางเอกจึงเสนองานให้กับเด็กน้อย โดยการให้เด็กน้อยกับแก๊งลิงล่อความสนใจของพวกทหาร เพื่อเธอจะได้เข้าไปหาหัวหน้าเผ่ากรงเล็บ นางเอกไปถึงก็เจอกับคนขายดอกไม้ คนขายดอกไม้บอกว่าเจ้าเมืองยืนแข็งอยู่นู่น คุณพระคุณเจ้า เจ้าเมืองกลายเป็นหินไปแล้ว แล้วใครล่ะที่ได้มณีไป คนขายดอกไม้บอกว่าเจ้าเมืองผู้ชั่วช้าคนใหม่ด้านซีซูก็กังวลและกลัวว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแถมเรายังไม่มีของขวัญมาให้เจ้าเมืองซีซูเลยปิ๊งไอเดียจะไปช้อปปิ้งแต่เขาไม่มีเงินบุญเลยบอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่จำเป็นต้องใช้เงินสดใช้เครดิตเอาก็ได้ซีซูถูกใจสิ่งนี้เขาไปหยิบเอาทุกอย่างมาจนเหล่าพ่อค้ามารุมเพื่อขอให้เขาจ่ายเงินแม่เฒ่าหัวหน้าเผ่าคนใหม่ก็เข้ามาพาเขาออกจากกลุ่มพ่อค้าแกล้งทำเป็นคนดีเพื่อให้เขาไว้ใจแล้วพาเขาไปที่ประตูเมืองโดยหลอกว่าหัวหน้าเผ่าอยู่ที่นอกเมืองแล้วผลักซีซูออกไปนอกประตูเมืองที่มีรูมอยู่มากมายแล้วข่มขู่ให้บอกว่ามณีมังกรชิ้นอื่นๆอยู่ที่ไหนเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นางเอกเข้ามาคว้าเอามณีมังกรจากมือแม่เฒ่าแล้วเอาให้กับซีซูเขาก็ได้รับพลังพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสายหมอกแล้วพากันหนีออกไปจากที่นั่นมาถึงเรือบุญก็ทำอาหารให้เด็กๆและลิงสามตัวกินเพราะนางเอกตกลงว่าจะเลี้ยงอาหารพวกเด็กน้อยกับลิงสามตัวแบบไม่อั้นเพื่อตอบแทนที่พวกเขาช่วยเหลือเธอแล้วเดินทางต่อไประหว่างทางไปเผ่าสันหลังเด็กน้อยก็ซนเหลือเกินจนนางเอกบอกว่าเตือนข้าด้วยนะว่าอย่ามีลูกซีซูที่มองโลกในแง่ดีมาตลอดพอโดนแม่เฒ่าหักหลังก็ถึงกับไปไม่เป็นเพราะเขาไม่คิดว่ามนุษย์จะโกหกเพื่อสิ่งที่ต้องการ นางเอกบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่สามารถไว้ใจใครได้พ่อของฉันเคยบอกให้ฉันไว้ใจในตัวผู้คนฉันลองแล้วแต่ผลที่ได้กลับมาคือการโดนหักหลังซีซูบอกให้นางเอกอย่าหมดหวังในตัวผู้คนและขอให้เธอไว้ใจคนอื่นอีกครั้งพอมาถึงเผ่าสันหลังซีซูอยากพิสูจน์ให้นางเอกเห็นว่าถ้าอยากให้คนอื่นไว้ใจเราเราก็ต้องไว้ใจเขาก่อนเขาเอาหม้อข้าวต้มเพื่อเป็นของขวัญแล้ววิ่งไปที่ประตูเมืองนางเอกบอกให้เด็กๆรออยู่ที่เรือแล้ววิ่งตามซีซูไป พอถึงหน้าประตูเมืองนางเอกพยายามห้ามซีซูแต่ซีซูก็ไม่ฟังระหว่างที่กำลังจะเคาะประตูเขาทั้งสองคนก็โดนกับดักจับ โดนมัดเป็นข้าวต้มมัดห้อยต่องแต่งอยู่แบบนั้นพอโดนจับซีซูก็บอกว่าสงสัยข้าจะใจร้อนไปหน่อยทองก็เข้ามาแล้วพูดข่มขู่ให้พวกเขากลัวและบอกว่าจะใช้วิธีสารพัดเพื่อจัดการกับพวกเขาแบบโหดถึงใจแบบสุดๆนางเอกที่รู้ทันก็บอกว่าพูดมากแบบนี้คงจะโหดไม่จริงเหมือนหน้าตาแน่นอนแต่แล้วจู่ๆเด็กน้อยกับบุญก็เข้ามาช่วยนางเอกบุญบอกว่าเผ่าเขี้ยวมาดักรออยู่หน้าประตูเมืองนางเอกเลยถามทองว่าที่นี่เหลือนายแค่คนเดียวหรอทองบอกว่าพี่น้องของเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญกับรูมตายกันหมดแล้วนางเอกจึงมอบชิ้นส่วนของมณีให้กับซีซูแล้วบอกให้ทุกคนหนีไปเพราะนามาริต้องการไล่ล่านางเอกเพียงคนเดียวและขอร้องให้ทองพาซีซูกับพวกเด็กๆหนีไปและกำชับกับทองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของซีซู นางเอกออกมาพูดยั่วยุให้นามาริประลองกับเธอ เพื่อถ่วงเวลาให้ซีซูหนีไป นามาริถามนางเอกว่ารวบรวมมณีมังกรไปทำไม แถมยังจะตามหามังกรในตำนานอีก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอยังจะเชื่อเรื่องเหลวไหลแบบนี้อยู่ แล้วทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ซีซูเห็นว่านางเอกกำลังจะเสียท่าจึงแปลงร่างเป็นมังกรเพื่อช่วยนางเอกออกมา นามาริเห็นมังกรก็ถึงกับอึ้งไป เพราะเธอเองก็เชื่อและอยากเจอมังกรมาตลอด ด้านนางเอกที่หนีลงเรือมาได้ บุญก็ถามว่าพี่จะบอกเราเมื่อไหร่ว่าซีซูเป็นมังกร นางเอกก็อ้างว่า พี่ก็นึกว่าพวกเธอรู้กันอยู่แล้ว ทองก็ถามว่า แล้วพญามังกรอย่างซีซูมาทำอะไรที่นี่ ซีซูก็บอกว่าข้ากับเรยาน้องสาวก็จะมาช่วยกอบกู้โลก ฟื้นคืนชีวิตทุกคนกลับมาไง บุญก็ขอตามไปช่วยด้วย นางเอกบอกว่าเธอยังเด็กและมันอันตรายเกินไป บุญขอร้องและบอกว่าไม่ใช่มีแต่พี่เท่านั้นที่เป็นคนที่สูญเสียครอบครัวไปเพราะดรูม ทองก็อาสาจะช่วยด้วยอีกคน เขาได้มอบชิ้นส่วนของมณีให้กับซีซูทำให้ซีซูมีพลังพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างคือ สามารถเรียกฝนและเหาะเหินบนอากาศได้ หลังจากนั้นทุกคนก็มุ่งหน้ามาเผาเขี้ยว เพื่อมณีมังกรชิ้นสุดท้าย ทุกคนช่วยกันวางแผน นางเอกบอกแผนของเธอว่า ทางเดียวที่เราจะเข้าไปในเมืองได้คือทางน้ำ เพราะเผ่าเขี้ยวเป็นเผ่าเดียวที่คุ้มกันแน่นหนาที่สุด พวกเขาขุดคลองไว้รอบเมืองเพื่อไม่ให้ดรูมบุกเข้ามาได้ แต่ดีที่เรามีซีซูที่ว่ายน้ำเก่งที่สุด พาเราข้ามแม่น้ำไปได้ แต่ในเมืองก็มีทหารเต็มไปหมด บุญเลยบอกแผนของเขาว่าเขาจะไปจัดการเป็นด่านแรก แล้วเปิดทางให้พี่ทองใช้ขวานจัดการไปชุดใหญ่ แล้วปิดท้ายด้วยลิงจ๋อและเด็กแสบ ไปคว้านเอามณีมังกรมาให้พญาซีซูผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็บูมลาก่อนรูม แผนปังมากแม่ นางเอกก็บอกว่ามันไม่ได้ปังแต่มันเป็นพังมากกว่า ซีซูเลยเสนอแผนของเขาว่า แฝงตัวเข้าไปในเมืองประจันหน้ากับนามาริ แล้วมอบของขวัญสุดเจ๋งให้กับเธอ และบอกว่านี่อยากมาช่วยเรากอบกู้โลกด้วยกันไหม เพราะตอนนี้เราขาดมณีแค่ชิ้นเดียวเอง นามาริก็บอกว่าตกลง เราจับมือและเป็นเพื่อนกันตลอดไป ทุกคนก็ถึงกับอึ้งกับแผนของซีซู นางเอกบอกว่าฉันขอเลือกแผนของบุญดีกว่า เพราะพวกเขาไว้ใจไม่ได้ ซีซูเลยบอกว่ามีอะไรอยากจะให้นางเอกดู จึงพานางเอกบินไปที่เผ่าหัวใจบ้านเกิดของนางเอก นางเอกมองไปที่สะพานและเห็นร่างพ่อที่กลายเป็นหิน ก็ทำให้เธอรู้สึกเศร้ามาก นางเอกถามว่าพาเธอมาที่นี่ทำไม ซีซูจึงเล่าเรื่องราวเมื่อ500 ปีก่อนให้ฟัง เหล่ามังกรพี่น้องของเขายอมเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อสร้างมณีมังกรขึ้น เพราะความเชื่อมั่นในตัวเขาของพี่ๆทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นและทำลายรูมได้สำเร็จ และมันก็จะเกิดขึ้นกับนามาริเหมือนกัน และขอให้นางเอกเชื่อใจในตัวนามาริอีกครั้ง ถ้าเธอทำได้ไม่ใช่จะช่วยชีวิตของป๊าป๊าได้เท่านั้น แต่ยังจะช่วยเรื่องของนครคูมันตราให้กลายเป็นจริง จากนั้นนางเอกก็ไปหาพ่อที่กลายเป็นหิน นางเอกบอกซีซูว่าเขาทำให้นางเอกนึกถึงพ่อ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวผู้คน และเชื่อว่าทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข นางเอกจึงบอกว่าเธอจะใช้แผนของซีซูทำให้ซีซูดีใจมาก และบอกว่าก่อนอื่นเราจะต้องไปหาของขวัญที่เลิศลังอลังการซะก่อน นางเอกบอกว่าเธอมีของขวัญที่จะมอบให้กับนามาริแล้ว นั่นก็คือจี้มังกรที่นามาริเคยมอบให้กับเธอเมื่อ 6 ปีก่อน นามาริก็กลับมารายงานกับแม่ของเธอและบอกว่าเธอเห็นมังกร แต่แม่ของเธอก็รู้อยู่แล้ว เพราะแม่ทัพมารายงานก่อนหน้านี้ นามาริพยายามอธิบายกับแม่ของเธอว่า เราสามารถแก้ไขมันได้ช่วยทุกคนให้ฟื้นคืนกลับมา แต่แม่ของเธอไม่เห็นด้วย และบอกว่าแค่ได้มังกรกับมณีมาที่เหลือแม่จะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง คืนนั้นนางเอกก็ได้ส่งเด็กน้อยกับลิงแสบไปส่งสารให้กับนามาริ แล้วพวกเขาก็แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ จากนั้นนามาริก็ได้ส่งสัญญาณให้กับนางเอก นางเอกบอกกับซีซูว่าจนกว่าเราจะมั่นใจว่านี่ไม่ใช่แผนของเผาเขี้ยว และมั่นใจว่านามาริอยู่ข้างเราจริงๆ สัญญากับฉันนะว่านายจะซ่อนตัว นามาริมาพบกับนางเอกพร้อมกับมณีมังกร แต่แล้วเธอก็หักหลังนางเอกอีกครั้งจนได้ เธอใช้หน้าไม้เล็งไปที่นางเอกแล้วบอกให้นางเอกส่งมณีมังกรมาพร้อมกับซีซู นางเอกบอกให้นามาริวางหน้าไม้ลง แต่นามาริก็บอกว่าเธอไม่มีทางเลือก นางเอกกำลังจะชักดาบเพื่อปกป้องซีซู แต่ซีซูก็ห้ามนางเอกไว้ แล้วบอกว่าเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง ซีซูเดินเข้าไปหานามาริแล้วพูดว่า ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากทำร้ายใคร เธอแค่อยากจะช่วยโลกนี้ให้ดีขึ้นเหมือนเราทุกคน นางเอกคิดว่านามาริกำลังจะเหนี่ยวไกเธอจึงชักดาบเขวี้ยงใส่ไปที่หน้าไม้ทำให้ลูกศรปักไปที่หน้าอกของซีซูพอดี แล้วพลัดตกหน้าผาไป นางเอกรีบวิ่งตามไปแต่ซีซูก็จมลงไปในน้ำแล้ว จากนั้นน้ำที่อยู่ล้อมรอบเมืองก็ค่อยๆแห้งหายไป ทองบอกว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณว่ามังกรตัวสุดท้ายจากเราไปแล้ว และตอนนี้ไม่มีอะไรจะหยุดรูมได้อีกต่อไป นามาริใช้จังหวะที่ทุกคนเผลอชิงเอามณีมังกรกลับไป พอน้ำแห้งรูมก็บุกเข้าเมืองอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้นางเอกไม่สนใจอะไรแล้วบุกเข้าเมืองเพื่อที่จะล้างแค้นนามาริเท่านั้น บุญเราเรียกนางเอกแต่นางเอกก็ไม่ได้ยิน ทองบอกว่าตอนนี้นางเอกหน้ามืดตามัวไปแล้ว เพราะคิดแต่จะแก้แค้นอย่างเดียว บุญกับทองและเด็กน้อยจึงเอามณีที่เหลือแยกย้ายกันช่วยคนในเมืองให้ออกไปที่แม่น้ำด้านนามาริพอเข้ามาถึงเมืองก็เห็นว่าแม่ของเธอนั้นกลายเป็นหินไปแล้วทำให้เธอเสียใจมาก นางเอกเข้ามาเพื่อที่จะล้างแค้นทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด นามาริเสียท่าจนล้มลง นามาริบอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้ จะฆ่าฉันก็เชิญ แต่เธอก็มีส่วนทำให้ซีซูต้องตายพอๆกับฉัน นางเอกเสียใจมากและมองไปที่ข้างนอก เห็นบุญกับเด็กๆ พยายามจะช่วยชาวบ้านให้ออกจากเมือง เธอจึงรีบออกไปเพื่อช่วยทุกคน ระหว่างที่นางเอกช่วยทุกคนให้ขึ้นหลังเจ้าตุ๊กๆให้ออกไปจากเมือง รูมก็บุกเข้ามา แต่นามาริก็มาช่วยเอาไว้ได้ แล้วสะพานที่พวกเขายืนอยู่ก็ถล่มลง พอนางเอกได้สติ รูมก็ล้อมรอบพวกเขาไว้จนหมดแล้ว นางเอกจึงนึกถึงคำพูดของซีซูที่ว่า เราต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน นางเอกเลยบอกให้ทุกคนส่งมณีมังกรมาให้เธอ เพื่อรวบรวมมณีมังกรขึ้นมาอีกครั้ง บุญบอกว่าแต่ซีซูไม่อยู่แล้ว นางเอกบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับพลังของมังกร แต่มันคือความเชื่อใจต่างหาก คนบอกว่าเราจะเชื่อใจนามาริได้ยังไง เพราะเธอเพิ่งหักหลังเรา นางเอกจึงยอมมอบมณีมังกรที่ตัวเองถืออยู่ให้กับนามาริก่อน มันจึงทำให้นางเอกกลายเป็นหินในพริบตา ทุกคนเห็นว่านางเอกยอมเสียสละและเชื่อใจในตัวของนามาริ จึงยอมมอบมณีมังกรให้กับนามาริ เพียงพริบตาเดียวทุกคนก็กลายเป็นหิน นามาริตัดสินใจที่จะประกอบมณีมังกรโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ แต่แล้วมณีมังกรก็ไม่ได้ส่งแสงอะไรทำให้นามาริกลายเป็นหินไปด้วย ผ่านไปสักพักมณีมังกรก็ได้ปลดปล่อยพลังของมันออกมา กลายเป็นน้ำฝนชักล้างคำสาปได้สำเร็จ ทุกคนก็ฟื้นคืนชีพรวมทั้งมังกร เหล่ามังกรก็ได้ช่วยซีซูขึ้นมาจากน้ำ ซีซูก็กลับมาหาครอบครัวของเขาอีกครั้งอย่างมีความสุข ซีซูมาหานางเอกแล้วบอกว่า เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ฉันหิวมาก นางเอกเลยเสนอขนุนตากแห้งของเธอ ซีซูเลยขอตัวแล้วบอกว่าฉันไม่หิวแล้ว และทั้งคู่ก็กอดกันอย่างมีความสุข พอชักล้างคำสาปได้ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง เจอครอบครัวของตัวเองกลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างมีความสุข นางเอกก็กลับเผ่าหัวใจ และพาซีซูกับเหล่ามังกรมากมายกลับไปด้วยทำให้นครคูมันตรากลายเป็นจริงอีกครั้ง ทุกคนอยู่ร่วมกับมังกรอย่างสงบสุข แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการสปอยหนังเรื่องรายากับมังกรตัวสุดท้าย ขอบคุณสำหรับการรับฟัง อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ